น้อยร้อยล้มนะครับเด้อ
ครับผมสมัยหน่อยมากตอนมูตะเสาตั้งตีสาม เรียกตัว YouTube ทุกช่องนะครับเด้อ
อ่าทุกช่อง
อ๋อครับ
ท่านสวัยรายงานตัวที่ท่านสวัย
สิมา สิมารายงาน
มารายงานตัวด่วน
สวัสดีครับสวัสดี
อ่า
แม่นบ่
ครับ
มีทุกช่องนะพี่น้องเด้อ
อ้าว
สวัยน้อยร้อยล้มนะครับเด้อ
ครับผมสมัยหน่อยมากตอนมูตะเสาตั้งตีสาม
ตีสี่
สมัยน้อยมาก่อนหมู่อืม
ครับผมกับเจ๊โบนะครับเนาะ
ค่ะ
เอ่อเบิ่งเรารวยนะครับเนาะ
ค่ะ
เอาแม่ครู่เพิ่นสิมา
จ้า
มีเรื่องอีหยังที่เดือดร้อนคักแท้
<laughs>
เอามาฟังเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะเอาสวัสดีครับคุณครู
มาฟัง
สวัสดี
ครับ
นำกันอะ
ค่
ครับสวัสดี
ค่ะหวัดดีค่ะ
ะ
ครับสวัสดีครับ
หวัดดีค่ะหวัดดีสุ ผู้สู่คนเด้อทั้งทางช่องมื้อนี้ล่ะเอา มื้อนี้เพิ่นก็มาว่าสิมีคนมาร่วมบุญนำแม่นบ่ของอัน อิหยังก็เบิ่งแล้วรวยห้าเก้าอืม
ค่ะเพิ่นว่าสิมาติดแอร์ให้
โอ้เพิ่นหนหวย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
โอ้สาธุ
เพิ่นหนหวย
เพิ่นย้านปู่ฮ้อน
สาธุ <laughs> นั่นล่ะได้ยินข่าวแว่วๆ ได้ยินว่าปู่ฮ้อนสิมาติดแอร์ให้ว่าซั่น
อืม
พัดลมก็เสียงดังโพดว่าซั่นว่า
หนวกหู
เวเวลาช่อง YouTube มานี่เสียงพัดลมเข้าว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นอยากไล่ตัวเพิ่นว่าบ่ได้ยินเสียงชัดบ่บ่ชัดเจนจังซี่นะค่ะ เสียงปู่ห่าเที่ยเลาฮ้องก็ได้ยินคักอยู่คันเลาเว้าเร็วแล้วก็บ่ได้ยินนะทั้งพัดลมพัดจังซี่นะ เพิ่นก็เลยสิมาติดแอร์ให้ว่าติอืมใครดอกก็บ่ห้องใหญ่ปานใดดอก จัก ซี พี ยู บุเขาเอิ้นเขาอันนั้นเนาะ กาเบิ่งดูมหาเฮง
ตัดหนึ่งครับ
อืม
ตันหนึ่งบ่
อันนึงไปโหลดปูว่า
ระยะตันหนึ่งเตรียมมันเย็นๆเลยแม่นบ่
ประมาณหมื่นสองพันบิทยู
เออ
อืมโอ้
แต่ว่าเงินแล้วแต่
อืม แต่แต่ <laughs> มันเสียงอยู่ไสแล้วมันคือฮ้องดีแท้
ครับเนาะ ประมาณนี้ก็คือสิเย็นทั่วกันนะครับเพื่อสิเย็นทั่วโลก
เออ <laughs> สิได้เย็นทั่วโลกว่าติ
อืม ครับผม
แต่
ใจเย็นๆนะครับเนาะ
อืม กดทั้งข้าง <laughs> กดนั่นล่ะข้างนั่นล่ะอืม เดี๋ยว ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้งวนมาเอาพัดอันโทรศัพท์เด้อ
เอา
อืมไปไปไอ้อัน
เออเอาเอา
ไปไอ้นาคน้อยเด้อไอ้นาคน้อยนาคใหญ่รับเด้อเพิ่นโทรมาสั่งของ
เดี๋ยวปูเพิ่นเสียนเคลื่อน
เดี๋ยวเพิ่นเออเพิ่น
อืม
เพิ่นมาได้ยินเสียง
สิได้อีก
อืม
โทรศัพท์เพิ่นเคลื่อนเพิ่นว่า
<laughs>
เพิ่นมีสมาธิว่าซั่นเนาะครับ
เลขเพิ่นสิเขียนว่าติ
ครับผม
อืม นั่นล่ะลูกหลานเพิ่นก็ สิมาร่วมแรงร่วมใจกันเนาะสร้างบุญสร้างกุศล ให้ว่าเขาเจ้าก็ฝากมานำช่องนั่นล่ะค่ะช่อง เอฟ ซี ฝากมานำทุกช่องเพิ่นว่าฝากมาให้แม่ครูได้เด้อร่วมบุญร่วม กุศลนำว่าซั่นมื้อวานนี้แม่ครูก็ไปวัดปู่เททอง ไปติดต่อเรื่องกองค่ะ ไปเรื่องกองก็เลยให้ปู่เพิ่นไปจัดการให้ก็เลยนำปัจจัยไปเพิ่น แล้วอันใดส่วนที่เหลือเอาจานให้เพิ่นได้เก็บ แล้วก็ ให้ช่วยบูรณะไปนำมันดอกบัดนี้มันค่ากันอยู่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดพญานาคเพิ่นสร้างพญานาคให้ว่าหอระฆังอะน่ะเพิ่นเพิ่นเทพื้นเทหยังอะน่ะเพิ่นผสมปูนอยู่หั่นนะ ก็เลยว่าให้หม้องนี้มันแล้วซะก่อนแล้วจั่งสิบูรณะขึ้นนะมันสิขวางกันอยู่ มันติดกันอยู่เนาะ อันหลายค่อยเฮ็ดไป แล้วเพิ่นก็ร่วม อันเฮ็ดประตูโบสถ์นำประตูโบสถ์ก็มีเจ้าภาพแล้วเด้
โอ้ประตู
อื
<laughs> ค่ะ
โบสถ์
ม
ค่ะ ประตูโบสถ์
ประตูโบสถ์นะคะมันเป็นประตูโค้ง
ค่ะ ค่ะประตูโบสถ์
โอ้ประตูโบสถ์
มันหักครึ่งนึง <laughs> มันมีข้างเดียวนะ
อ๋ อมีทางเดียว
ถ่ายไปเหลือแต่หน้าต่างเด้อบาด <laughs> เหลือหน้าต่างทั้งข้าง
แม่นแม่นหน้าต่างกับต้องงาบงาบสิหลุดแล้ว
หน้าต่างเนี่ยว่ามันสิได้เปลี่ยนทุกช่องนั่นล่ะ ให้ว่าให้ว่าโอ้ยปู่เอ๋ยจังแม่นเนาะหั่นล่ะปวกเลยกินหมด
อืม
ให้ว่าเลยหักออกหมดเป็นรูซอวอแซแวปิดก็บ่สนิทแล้วเขามันเขามันโยดลงแล้วเนาะ
เพิ่นสร้างแต่ปีใดก็คือมหาเฮงเสลียนฉลองโบสถ์ปีห้าหก
มันหลายปีแล้วเออ ปีห้าหกแต่ปู่เราฉลองโบสถ์นะ
สอง
ปู่ก็ว่าโอ้ยคันแม่ครูหอมหวลบ่พา เอฟ ซี สร้างปู่คือสิบ่ได้สร้างดอกว่าซั่นบ่มีบุญวาสนาสิได้สร้างได้สร้างเท่านี้แล้วว่าซั่นบ่มีงบว่าซั่นแล้วว่า ก็ดีใจหลายว่าซั่นพญานาคก็ดีใจหลายแล้วว่าเรานิมิตฝันเห็นเราว่าพญานาคโอ้ยเพิ่นขึ้นมาซั่น ขึ้นมาจากบ่อนั่นล่ะขึ้นมาดีใจและประทานพรให้ลูกให้หลานว่าซั่น ว่าได้ได้ขึ้นมาแล้วลูกหลานได้มีบุญร่วมสร้างทางพุทธศาสนาเพิ่นก็เลยว่าสิประทานพรให้อยู่แต่เราเราเว้าดูดูเด้ปู่เราเว้าว่า พญานาคเจ็ดเศียรสององค์หัวนี้ก็ได้ แต่ว่าฟังไว้เด้อฟัง ฟังลองเบิ่งมันสิแม่นบ่เฮาก็เอาไว้จักใบสองใบแด้ เพราะว่าทะเบียนรถออกมาแม่นบ่มันศูนย์เจ็ดหนึ่งแม่นบ่ทางหน้ามันสองศูนย์เจ็ดหนึ่งจังซี่นะ
ครับผม
บางเที่ยบางที่ให้มันเป็นเจ็ดสองก็บ่แน่เพราะว่าปู่เราเว้าเด้มื้อวานเราก็เว้ามามามื้อคืนนี่เราก็ว่า
โอ้ค่ะเมื่อคืนนี่บ่คะแม่ครู
เออเราเว้าเออมื้อคืนนี่ล่ะเราพอดีมาไหว้ปู่ไหว้หยังแล้วบัดนี้
อืม
ก็เลยเว้ากับนางนาคน้อยซุ่มอยู่นี่ล่ะแล้วก็เลยบอกว่าได้สร้างแล้วลูกบาดนี้พญานาคเจ็ดเศียรสององค์สิสร้างแล้ววันที่สิบหกบัดว่า
หึ
อืม
แต่ว่าที่จริงบ่แล้ว
อืม
ตามที่จริงบ่แล้วดอกสิบหก
สิสร้างแล้ววันที่สิบหก
อืมสิบหกเร็วๆนี่ล่ะสิบหกเร็วๆนี่ล่ะว่าซั่นแล้วว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์แล้วว่า สิสร้างแล้วว่าซั่นบาดสร้างแล้วพร้อมกันเด้บาดนี้ทั้งสองแล้วว่า ทั้งสององค์ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์แล้วว่าวันที่สิบหกนี่ล่ะสร้างสิสร้างแล้ววันที่สิบหกล่ะ ว่าซั่นแล้วว่า
โอ้
ได้สร้างซอยกันหมดซุคนล่ะว่าซั่นวันที่สิบหก
สร้างแล้ววันที่สิบหก
อืมเราบอกเป็นปัญหาอีกแล้ว
คือสิว่าสร้างแล้ววันที่สิบหก
บัดนี้แจ๊กก็ยังว่า
ตามกำหนดจะพูดสามเดือนอยู่เนาะครับเนาะ
อืม
สาม
เออโอ้ยมันก็บ่แล้วล่ะ
ประมาณคุณเนาะครับเนาะ
กำหนดการ
เนาะพญานาคผู้ใดสิมาสร้างเร็วปานนั้นภายในเดือนมันบ่มีดอก
เออ ครับผม
คือเราว่าพญานาคเจ็ดเศียรหนึ่งองค์นั่นล่ะ อันนี้พญานาคเจ็ดเศียรสององค์สร้างแล้วพร้อมกันว่าซั่นเราว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ว่า
อืม แล้ว แล้วพร้อมกัน
อืม แต่ว่าก็แปลกเมื่อวานนี่แม่ครูเขียนไว้ใส่น้อหนังสืออันอันไอ้ว่านจดห้องใส่มันบ่แม่นเด้แม่ถ้าแม่ไปบอกเลขทะเบียนรถผู้ผิดจังไดว่าซั่น
ฮะ
อ้าวเพิ่นจำผิดบ่ครับ
ทะเบียนรถ
เออเขียนไว้เขียนไว้ทะเบียนรถว่าซั่นว่าอยู่ไสน้อบาด <laughs> ไปเขียนทะเบียนรถให้คนเบิ่ง
มือลงบ่
ไปเขียนน่ะไปเขียนว่าสองศูนย์เจ็ดสอง
อื
อืม
ศูนย์สองเจ็ดสองแม่นบ่แม่นไอ้วันว่าอะเจ็ดหนึ่งนี่แม่เอาแม่นติแม่เขียนผิดติซั่นว่าซั่นจะเขียนไว้ไสล่ะเขียนไว้อยู่ไปเขียนว่าสองศูนย์เจ็ดสองว่าซั่นว่าจ้องเออนี่เนี่ยทะเบียนรถว่าซั่นแม่ครูเขียนให้คน
อืม
อื
<laughs> แต่ว่ามันเจ็ดหนึ่งแต่ว่าไปเขียนตัวนี้แหม
ม
โอ้ก็เมื่อเครื่องครับ
เออผู้ใดมาหันเพิ่นมาแวกอะนี่ล่ะทะเบียนรถว่าซั่นคำบ่ให้เพิ่นเบิ่งแด่ว่าซั่นนางนาคน้อยให้เพิ่นเบิ่งแด่ <laughs> ไปเขียนผิดนะจ้องเขียนผิดคือสิเป็นคือจังเขียนให้แม่สมพรพอดีปู่บอกตัวหนึ่งพอดีงวกหน้ามาใส่ลาลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์ว่าซั่นแต่ว่าปู่บ่ได้บอกเจ็ดศูนย์งวดแม่สมพรเราได้เจ็ดศูนย์คักๆได้ห้าล้าน
ครับผม
แล้วก็เรียกว่าได้ได้นำแม่อันคู่นั่นตัวว่าซั่นงวกหน้ามาจังได๋จังว่าใส่ละเจ็ดศูนย์ว่าซั่นแต่ว่าตอนส่งบ่ว่าจังซี่อันนี้ไปเขียนกันว่าจังเขียนถือกันแล้วสองศูนย์เจ็ดหนึ่งว่าซั่นสองศูนย์เจ็ดสองว่าซั่น
อืม เน้นลงอย่างจังเลยเนาะครับเนาะ
เออก็เลยว่าตัวนี้เมื่อวานเนี่ยไอ้บ้านมันเลยมาทวงมันมันบ่แม่นตัวนี้ได้แม่
โอ้
ก็ฮู้จักอยู่ว่าเจ็ดหนึ่งแต่ว่าเป็นหยังคือเขียนตัวนี้อะนะ
มือปากกายังเป็นเขียนจังซั่น
อืมนั่นล่ะก็เลยว่าทะเบียนรถยังว่าเขียนไว้อีกอยู่
ค่ะ
นี่ล่ะก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองล่ะไปเฮาซื้อกันไว้
ครับผม
ใบสองใบเนาะหามันมีรางวัลบ่แน่ล่ะอันใดก็ได้ก็พอไปเสี่ยงโชคเบิ่งอืม
ครับ ครับผม
โอ้
พิจารณาเบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ
ค่ะ อืม
ไว้เป็นแนวทาง
เบิ่งเป็นแนวทางฟังเป็นแนวทางนั่นล่ะช่อง YouTube ก็นี่ล่ะเพิ่นก็มาถ่ายทำให้เบิ่งอยู่ดอกผู้เบิ่งอยู่ทางไกลทางไกลเดี๋ยวนี้มาบ่ได้เพราะว่าปิดหออยู่
ครับผม
หอประทับปิด
ก็เออมีหยังก็จังโทรหาแม่ครูก็ได้ตามเบอร์โทรนั่นล่ะของเอของวันแล้วก็ของเกแตงโมมีอยู่ค่ะเทิงแม่สมพรหมู่นั่นล่ะหันหาลางเที่ยก็สายบ่ว่างก็บ่ได้รับ
ท่านท่านสวัยมีอะไรคะ
ค่ะ ท่านไสว
ก็เอ่อ เอฟ ซี ทางกรุงเทพ
โอ้ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเอ่อซอยแม่หอมหวลว่าซั่นว่า
โอ้
เอาเอาทำบุญนำทำบุญร่วม
ค่ะสาธุสาธุสาธุเด้อค่ะเด้ออันนี้พ่อไสวเด้อเพิ่นฝากผ่านทางช่องพ่อไสวหน่อยลอยลมมา
ฮัลโหล
<laughs> ปู่เปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้วเด้อ
แค่อุปกรณ์
ขอให้เพิ่นโชคเพิ่นลาภเพิ่นโชคเพิ่นหมานเด้อค่ะเด้อค่ะ
ก็ซึ่งไอ้เป็นบูชาเหรียญให้นำแน่ว่าซั่นว่า
ค่ะ อืม
บูชาเหรียญนี่เอานี้ได้บ่ฮู้ไป
เอาเอาอยู่นี่ก็ได้ค่ะพ่อจ้าเอาอยู่นี่ก็ได้พ่ออืม
เอาอยู่นี่ก็ได้เนาะ บูชาเหรียญอ่าห้าร้อยก็เลยบ่ได้
อืม
โอ้โหจักเอาแต่ว่าไล่ซื้อเอาไปพุ่นเนาะ
จ้าจ้าเดี๋ยวไล่ซิจังให้หลานเพิ่นเอาเหรียญหนึงเนาะพ่อเนาะ
โทรมาหาแม่ครู่ก็
เอาเหรียญหนึงเออ
อืม
จำเบอร์โทรเพิ่นไว้ได้เด้อครับเด้อ
อ่า
อันอัศจรรย์เลยเด้อครับเบอร์โทรนี่ถ้าจำบ่ผิดก็ว่ามันกลับไปกลับมากับป้ายทะเบียน
เออ <laughs> ทะเบียนทะเบียนรถแม่น
รถดีนะครับเนาะ แม่นบ่
ค่ะแม่นเดี๋ยวสิบอกอันเบอร์โทรเพิ่นอยู่
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวสิอันนั้นอ่าผู้ลางคนก็ว่าอันบ่รู้จักเบอร์แม่ว่าซั่น
อืม
ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งให้น่ะมันก็คนส่วนหลายเนาะอ่าเบอร์โทรแม่ครูก็
ครับ
ศูนย์หกส ง
ค่ะ
สี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
อืม
ศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
อืมเก้าศูนย์หนึ่งอืมเบอร์โทรอันนี้คือเบอร์
เบอร์โทรได้มาให้เบอร์โทร บ่เป็นบ่เป็น
อันนี้
เคล็ดลับ
อันนี้คือเบอร์โทรเด้
แอดมินคือว่ามันเจ็ดศูนย์หนึ่งบ่แม่นเนาะ
อ ค่ะ
อ๋อเออแต่อยู่ป้ายทำไมมีเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะอยู่ไสมันเดีย
เออ มันคนละเบอร์
หืม
อืมขึ้นป้ายไว้น่ะเจ็ดศูนย์หนึ่งมีไหม
อันลงท้ายเจ็ดศูนย์หนึ่ง มีบ่บ่มี
บ่มีนะ
เอ้า
โอ้เอาจำผิดสั่น
อืม
โอ้
เก้าศูนย์หนึ่ง
แต่ว่าเอฟ
เก้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะเก้าศูนย์หนึ่งค่ะมีเก้าศูนย์หนึ่งเด้อค่ะเด้อ
อืมเอฟซี เพิ่นอยากฝากมาถามอยู่เด้เพิ่นว่า อันหมอแคนหั่นเป่าอยู่เทิงฮ้านหรือเป่าอยู่ใต้
<laughs> โอ้
อืม
อยู่ที่ดินว่าซั่นว่า
โอ้
โอ้
ปากโทษกัน
อืม
หมอ
สวย
หมอแค้นนั่นแอวอ่อนน่ะ
เออ
เดี๋ยว
เออหมอแคนอ่อนให้เป่าอยู่เทิงฮ้านหรือเป่าอยู่ที่ดินว่าซั่น
หมอ หมอแคนหมอแคนไสวว่าติ
โอ
หรือห้ลังหรือล่างเวที
<laughs>
เออหรือเออหรือล่างเวทีนะ
เออ
แค้นเก่าแค้น
เป่าเป่าเทิง
อืม
เก่า
เวทีข้างข้างล่างอะนะ
ต้องถามปู่แล้วหม้องนั้นเนาะ
อืม
เออ
ต้องต้องถามปู่ยังว่าบ่เห็นปู่ไม่
แม่ครูก็ตอบอะไรแม่ครู
เออแม่ครูก็ตอบบ่ได้แม่ครูก็บ่รู้จักคือกัน
ตอบได้ เอออะไรจังว่าต้องถามปู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเรียนน่ะปู่ฤาษีหลังแตกกับทักเข้ามาได้นะครับเด้อ
อันนี้ปู่ฤาษีรังแตกนี่เพิ่นบูชานะคะนี่อันนี้ของของพ่อไหวเด้อนี่ค่ะให้เพิ่นร่ำๆรวยๆโชคๆหมานๆเด้ออันนี้เพิ่นเพิ่นบูชาไปค่ะ
สาธุสาธุสาธุที่ได้ ที่ได้ส่งไปเอฟซี
เพิ่นสวดให้แล้วล่ะค่ะเพิ่นสวดให้แล้วอืม
นะครับเด้อ เอฟซีทางสุวรรณคูหานะครับเนี่ยอ่านี่ครับเห็น
อืม
แตกสวดสวด
เหรียญหลังแตก
อืมแตกสวดๆมาแล้วก็ยังว่า
เงินครับแตก
เอฟซีทาง
ใช่ล่ะ
มาเรื่อย
สุวรรณคูหากะอันนี้เหรียญก็ได้นะครับที่ส่งมื้อนี้นะครับเด้อครับ
นี่ล่ะแม่แม่ครูก็ไปเลี่ยมมาก็ได้จั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับผมโอ้ยงามครับครับ
เหรียญเหลี่ยมมาแล้วได้
ครับอ่าคลิปนี้ก็มันก็ยาวเกินไปเนาะครับเนาะพอสบายก็เลยตัดเป็นเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามชมของพอสบายก็ติดตามคลิปต่อไปอีกเนาะครับเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ของพอสบายนะครับเอ่อ เอฟ ซี ที่อยู่สุวรรณคูหาอ่าเหรียญก็ส่งให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อคงสิได้รับแล้วเนาะป่านนี้ก็ได้คันชมคลิปพอสบายอยู่ก็ขอให้มีจงมีโชคมีลาภแล้วก็ให้มีอ่าร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับเด้อให้ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาชมคลิปพอสวัยก็จงสมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคน นะครับเด้อกะบัดนี้ก็ขอยุติคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะคลิปก็ยาวพอสมควรแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ